สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะครับ ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเจอกันในเกม boxingstar นะครับ เป็นเกมต่อยมวยนะครับ อีเวนท์ที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ผมอยากจะ ปล้นเสื้อเขาอะ <laughs> นะผมอยากได้เสื้อลายตัวลายหนึ่งอะเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย ลายสีเนี้ย เป็นเสื้อสีดำเนี่ย ผมอยากได้แต่ต้อง น็อกเขาภายในยกแรกนะครับถ้าน็อกเขาภายในยกแรกได้ก็คือว่าเราจะได้เสื้อนะครับ เอาละครับ มา ไหวไหมไหวไหมฮะอัพมาแล้วครับ อัพมาแล้วครับ อัพมาแล้วครับ อัพแบบอัพของเด็ดมาครับตอนนี้ อัพของเด็ดมาครับ อัพของเด็ดมาครับ เอาของเด็ดมาครับ เพื่อจะมาเอาเสื้ออย่างเดียวเลย <laughs> มาปล้นเสื้ออย่างเดียวเลยครับ อยากจะเอาเสื้อต้องเอาให้ได้เหลือ30วิฮะต้องเอาให้ได้ครับเอาให้ได้ครับเอาให้ได้ มานะครับโอ้โหเรามึนฮะแล้วจะไม่ได้แต่ก็ใจสู้ครับน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ครับเนี่ยสวนครับ ตาตะกี้สวย ลงไปนะครับเหลือ 37% นะเหลือประมาณเรื่อยน่าจะลุกขึ้นอีกทีแล้วก็เหลือ10วิสุดท้ายผมเอา10วิสุดท้ายเป็นประกันแบบ ผมต้องได้อะผมต้องได้อะ ผมต้องได้อะ ผมต้องได้อะผมต้องได้อะเสื้อคุณอะ ผมจะเอาเสื้อคุณให้ได้อะ คือผมต้องได้อะ อย่าลุกเลยอย่าลุกเลยผมขอเถอะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย มาจบยกไป9วิ09เลขสวยเลย เลขสวยเลยแทงหวยไหม <laughs> ผมไม่เล่นการพนันนะครับ <laughs> แต่ในเกมผมเล่นครับ <laughs> เป็นการพนันอะไรผมไม่เล่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแชร์ได้นี่ ไม่แชร์ถัดไปเอาเสื้อมาเอาเสื้ออย่างเดียว ได้ไหมได้ไหม ได้แล้วมั้งแล้วจะได้แล้วไปดูด่านต่อไปเดี๋ยวกลับไปหมดในเรื่องเดี๋ยวกลับไปไอ้หน้าจอหลักก่อนดูเสื้อก่อนได้ปะตื่นเต้น ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย ยังไงอะ ไปดูไหนอะโอ้มือสั่นหมดนี่ไงได้แล้ว อุ้ย นี่ได้ปะไม่ใช่ <laughs> หลอกนี่ โอ้โหเลือกก่อนเลยใส่ครบเซตเลยไหม กางเกงเขาก็สวยรองเท้าเขาก็สวยนะเลือกเซตนะ นี่ไง สวยงามตามภาษาแต่ชุดมันจะเหมือนกับไอ้คนตะกี้นะไม่เอา เพราะนั้นผมจะเอาอ้าวเวนมันเลือกเซตมาเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเกงใหม่เกงมันจะไปซ้ำกับเขาอะ เนี่ยเอานี้ก่อนใส่นี้ก่อน ดูแบบ heavy heavy หน่อยแต่รองเท้าสวย รองเท้าเข้าชุดได้เสื้อรองเท้าเขาได้กางเกงเนี่ยมันต้องเปลี่ยนหน่อยไม่อยากให้เหมือนเขาอะเข็มขัดอะไรมันก็ต้องรู้กันแล้ว นะเหรียญเงิน เอาละไปไงต่อ ไปไงต่อได้แล้วได้แล้วสบายใจแล้วรอบนี้ สบายใจแล้วเดี๋ยวไปเก็บนี่ดีกว่าไปเก็บลีกไปเก็บลีกไปเก็บลีกดู ดูดิในตัวอะไรมา โหพลังสุดยอดเกิน ไม่ไหวเอาใหม่ <laughs> เราต้องฉลาดในการเล่นนะครับต้องดูด้วยว่าพลังเขาสูงอะไรเปล่านะครับ ตอนนี้ก็น่าลุ้นอยู่อัปเปอร์คัตเขารุนแรงน่ากลัวแต่เขามีเข็มขัดที่แบบ เขามีหมัด มา ลองดู ยกที่สองชนะด้วยการโยกหลบสำเร็จยกที่สองดีกว่าลองยกที่สอง ลองครับลองครับ ลองดูลองดู ลองดูครับไอเลิฟนำแล้ว พยายามชนะภายในยกที่สองครับอัปเปอร์คัตก่อนเลยเราเปิดก่อนเลยครับโหเราไวอะตอนนี้เรารู้แล้วเราไวฝ่านะถ้าเราไวฝ่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รู้เรื่องไงโอ้โหเอาเรื่องแล้วนะเอาเรื่องแล้วนะเอาเรื่องมันกันเนี่ย นี่อ่ะมันต้องเลือดจะเยอะเหรอ โอ้เลือดเขาเยอะครับเลือดเขาเยอะกัน เอาโห สวนเขาไม่ทันนะเราโดนเคาน์เตอร์กลับมานะครับ โอ้โหเอาเรื่องนะครับเอาเรื่องโอ้โหเขาพยายามจบเกมนะครับ โอ้โห จบรอบนี้ไม่รอดครับไม่รอดผมบอกไม่รอดจริง ผมบอกไม่รอดจริง ไม่รอดครับลุกไม่ขึ้นลุกไม่ไหวแล้วโอ้ยเรียบร้อย แพ้ มีแพ้มีชนะนะครับเกมนะครับกีฬาทุกอย่างทุกประเภทนะครับมีแพ้มีชนะนะครับ ทุกอย่างจะชนะอย่างเดียวไม่ได้นะครับในชีวิตจริงเหมือนกันนะครับจะเป็นผู้ชนะอย่างเดียวไม่ได้ก็จะเป็นผู้แพ้อย่างเดียวไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> อย่างนี้เอาซนเอาต่อกลัวที่ไหนอะ ไป มีพลังมันสูงนะเอาเล่นเนี่ยลองเล่นดูตัวนี้ รู้ไม่ดูอะไรทุกอย่างละ เฮ้ยผมลืมไป อ๋อเดี๋ยวมาฟาร์มนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นโหมดปกติลองผ่านด่านดูว่ามันเป็นยังไง โอ้โหอันนี้ชั้นเชิงน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เนี่ยชั้นเชิงน่าจะ เชิงมวยน่าจะนั่นอยู่ครับแต่ความไวเนี่ยความไวแบบเหลือเชื่อเลย แล้วก็มึนด้วยครับ โอ้โหแบบมาแบบรัวๆครับนี่ครับสวนกลับขอสวนกลับแบบ โอ้โหคุกวงในเหรอ อัปเปอร์คัทครับหลบหลบแล้วก็ขอทิ้ง โอ้โหเขารู้ทันครับ เรา อัปเปอร์คัทครับพยายาม แย่ไปครับแย่ไปครับอย่าครับได้จังหวะแล้วค่อยว่านะครับ พูดได้จังหวะแล้วค่อยว่านะครับ อย่างเงี้ยครับ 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 อึดจริง ตัวนี้อึดโคตรอึดเลยทำไมอึดอย่างนี้วะเนี่ย อึด ตายหานี่เด้อเฮ้ย ปอดต่อ ยกสองอะไม่น่าทำ อีเวนต์ผ่านครับ เพราะว่า uppercut เนี่ย ผมพยายาม uppercut นะครับ เขาใช้มาครับ ผมหลบโยกถึงหลบไม่โอ้โหโดนแบบ <laughs> เฮ้ยท่าเขาสวย โอ้โห ต้องยอม ต้องยอมหรือเปล่า มาขอเคกบาลทิ้งแบบนี่เป็นไง <laughs> เวนเอ้ยขอเคกบาลทิ้งไอเด็กเวน เอาครับถ้าเล่นหมัดหนักไม่ได้ก็ต้องเล่นหมัดเบาครับเล่นหมัดเบาไปตอดไปครับแล้วก็นำมาหนักตอดแล้วก็ใส่ไปครับเดี๋ยวก่อนหลบก่อนโยกโยก speed เรา down ต้องคุมเชิงครับคุมเชิงรอบนี้ uppercut สวยโอ้โหแต่เขาฮุกมา โดนฮุกเขาครับโอ้โหแล้วเขาแรงกว่าครับเรายัดแต่เขาฮุกครับเขาฮุกครับเขาฮุกครับโอ้โห หลบไม่ทันครับหลบ มันอย่างนั้นได้ยังไง <laughs> มันยังไงได้อย่างนั้นต้องกินแล้วต้องกินแบบ เนี่ยโอ้โหเขา รอบนี้เขาใส่นี่เราแน่นอนเลยเปิดออกมา เราก็อย่างเชิงนะครับอย่างเชิง โยกหลบครับโยกหลบ โยกหลบ อย่างครับ เนี่ยเป็นไงมาแล้วแวบโอ้โหเป็นไงโดนจริงด้วย โยกเพลินแต่ท่าสวยยอมให้โดน แต่ก็ไม่ล้มไม่ล้มได้ไงอ่ะขนาดเริ่มเต็มล้มครับ ขนาดเริ่มเต็มล้มได้อ่ะท่านี้โคตรแรงครับผมบอกเลย เชื่อเขาทำได้ไงวะ ผมต้องไปทำแบบเขาบ้างแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้โหผม speed down นี่หว่าเดี๋ยวก่อนลืมไป ต้องไม่ออกมานะ เดี๋ยวก่อนโอ้ย โยกหลบไปก่อนนะครับโยกหลบเพื่อให้พลังเราฟื้นตัวนะครับ นี่ตอด โอ้โหโดนเขาไม่โดนเขาตอดแต่โดนเขาใส่เลยครับมึนนะเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่า ขอจังๆอะสักทีเงี้ย แล้วก็เคกบาลขอเคกบาลทิ้งอะเนี่ยไอเด็กเวนขอแม่งเอ้ย ไอเด็กนี่พูดเป็นเรื่องวินาทีสุดท้าย ลุกมาก็หมดเวลาครับ อ๋อแพ้ครับพลังเขาเยอะกว่าแพ้เฉยฮะ ไงก็ไม่รู้โอ้โหมาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย อายเลยฮะแพ้สองรอบแล้วไม่เอาแล้วเข็ดแล้ว <laughs> อุ้ย เหมือนเด็กโดนตีตูดอะเป็นเรื่องกันต่อฮะอย่างที่เราตั้งไว้แต่ตอนแรก ใช่แล้วคือตอนแรกอะตั้งใจจะปล้นเสื้อเขา เนาะแล้วก็ไปเจอก็อีตัวแบบอะไรก็ได้เงี้ยโชว์หน่อย ปรากฏว่า โชว์เสื้อแบบ อุตส่าห์ได้เสื้อมาสวยแต่โชว์ไม่ได้ เล่นหมดในเรื่องสักหน่อยดีกว่าถ้าสู้ไม่ไหวก็จะไม่สู้อ่ะ เนี่ย เดี๋ยว ก่อนจะ มาครับแลกครับแลกครับแลกครับ แลกครับ โยกโอ้โห เนี่ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะไอ้หนู ดูมิทู ดูมิดลู ถ้าอ่านแบบคนไทยจะแบบจังไรมาก <laughs> ดูมิดลูอย่างเงี้ยนะอ่านแบบคนไทยจะแบบ นั่นมากเลยอะ อย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยเราพลาดไปหน่อยครับเนี่ยต่อจับได้ฮะยับเลยปลายคางแบบนั่น ดูมิทรูดูมิทรูนะฮะน่าจะดูมิทรีดิมิทรีอะไรประมาณนี้หรอ นี่ เอาไปซ้าย ถ้าเล่นโหมดอย่างนี้คือไม่ห่วงแล้วครับแล้วตัวเราแบบ อัพมาไม่ธรรมดาอย่าเลยดิมิทรีในดูมิทูดิมิทรีผมว่าอ่านดิมิทรีดีกว่า ดูมิทรูมันอุบาท ไป ไงล่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อเลยต่อเลยดันออกไปเลยต้องเสียเวลามากมาย อย่า พูดมากพูดมากน้ำลายแตกฟองก็เดี๋ยวมันจะ นั่น โอ้โหมีตัวอะไรเหมือนตัวคังคกตัวจิ้งจกเลยน่ารักจังเลย ตัวกบตัวอะไรน่ะขึ้นมาตะเกีย เลย มันไม่น่าใช่ตัวนั้นนะ <laughs> เอาไปเอา เออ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 อุ้ยอ้าว เรียบร้อย อยากเห็นท่าไม่ตายครับเดี๋ยวให้เขาใส่ท่าไม่ตายเราโดนนี่ ยอมโดน โอ้โหอ๋อกบพิษ กบพิษ รถสปีดรถอะไรเนี่ยแหละ เนี่ยเอา มุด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 เลยหนู <laughs> มุดเลยหนู <laughs> อุ้ยหวิดไปนะ หวิดไปนะหวิดไม่หวิดอะปลายคางเต็มๆครับ18 วิมา18 วิไป1 บวก 8ก็เท่ากับ9ตะกี้ก็09อุ้ย ไม่ได้หวยนะว้าย <laughs> ชนะไปครับรอบนี้คือถ้าเล่นแบบนี้มันจะง่ายนะแต่ไปเล่นแบบ โหมดแบบนี้มันก็จะยากหน่อย เล่นแบบนี้คือเราฟาร์มตัวเรามาดีแล้วแม่มันก็จะง่ายหน่อยนะเพราะนั้นบางทีจะเล่นเกมเลยนะครับ มันก็ต้องวางแผนไว้ก่อนนะครับว่าจะเล่นอะไรยังไงนะ คือว่า ต้องรู้ว่าตัวเรามีอะไรบ้างนะตัวเรามาถึงขั้นไหนบ้าง เดี๋ยวผมดูชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายของคลิปนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันแยบก่อนนะแยบนะ อัปเปอร์คัตนะ อัปเปอร์คัตอีกอัปเปอร์คัตจริงๆสวยๆให้ผู้ชมดู โอ้มึนแทนนะไอตัวนี้มวยอัปเปอร์คัตนี่หว่าโอเคผมรู้เชิงละ ผมรู้เชิงละเพราะงั้น ผมใช้หมัดไวครับหมัดเขาจะช้านะครับถ้าอัปเปอร์คัตนี่หมัดเขาจะช้า เราโยกหลบครับอุ้ยโดนเขกบาลเลยอ่ะไม่งั้นอ่ะเนี่ยหมัดเขาจะช้านะ แล้วก็โอ้โห ด้วยความไวที่เขามีนะครับ เหมือนกันอุ้ยตอดไปได้เยอะวิ ตัวนี้เด็ดว่ะโอ้โหเด็ดจริง รอเลยครับเขกบาลไม่ทิ้งนะครับ ปลายคางแล้วก็เต็มเต็มหน้า โอ้โห เอาเรื่องกันครับเอาเรื่องกันครับตัวนี้ เอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องเหรอโอ้โหเขาหลบ แล้วก็แต่ว่า เราเอาโอ้โห แลกกันคนละหมัดสองหมัดแล้วก็ไม่ทันรอดมา นับใหม่ ไปครับ เปิดหมัดมาเปิดหมัดมาก็ต้องโดน จบ ได้แค่นี้เอง ได้แค่เองเดี๋ยวเอาใหม่ มา กินเรามีพลังนะครับขนมแท่งตะกี้นะครับ อัปเปอร์คัตมาอ๋อเข้าใจละต้องให้ออกก่อนนะครับ ต้องให้ออกก่อน แล้วเราพยายามหลบให้ได้นะครับ มันก็เหมือนทุกอย่างเปล่าวะ แต่บางทีแบบเนี้ยมันก็ต้องแบบ ตอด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 แล้วก็สวน โอ้4748อะน่าลุ้นน่าลุ้น เอาหน่อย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 มาครับจังหวะเผลอครับใส่จังหวะเผลอครับเขกกระบาลก่อนทิ้งเสยปลายคางแล้วตันเต็มหน้าครับ โอ้โห เอาไงเราเอาไงเรา อย่าลุกเลยหนู อย่าเลยอย่าฝืนอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนไอ้หนูนอนนอนลูกนอนเอเอฝันดีจ้ะลูก <laughs> โอ้โห เอาซะหืดขึ้นคอนะฮะ โหเหงื่อตกเช็ด โอ้เอาเรื่องกันตัวนี้ ไป ได้อะไรบ้างไม่รู้อะ เอาเร็ว <laughs> ออกก่อน เดี๋ยวฟาร์มมาใหม่ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับผู้ชมก็เหมือนกันนะครับ อดใจรอสักครู่ฮะ เดี๋ยวผมฟาร์มอีกสักนิดสักหน่อย สักครู่นี่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ แต่สักครู่เนี่ยมันคลิปต่อจากคลิปนี้แน่นอน <laughs> โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ไปกดติดตามนะฮะ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาเนี่ย ผมจะได้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ คลิปใหม่ขึ้นมานะฮะ ยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ